ความจริงที่ว่าบนโลกใบนี้ มันมีทั้งเรื่องที่ดี และเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น ในชีวิตของมนุษย์ทุกคน แน่นอน เราทุกคนล้วนมีแต่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตที่แตกต่างกัน เราเจอปัญหากันคนละแบบ เรามีต่างความสุขในแบบของตัวเอง และเราเจอปัญหาในแบบตัวของเรา แน่นอน แต่ละคนต้องมีวิธีในการก้าวข้ามปัญหาตรงนั้นมาได้ ซึ่งนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง คือความสามารถที่จะพาตัวเองให้ก้าวข้ามปัญหาที่พบอยู่ให้ได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสังคมยังมีเพื่อนมนุษย์ของเราที่ยังขาดความสามารถในการก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ไปได้ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ การที่พวกเขาจำเป็นที่จะต้องมีคนยื่นมือเข้ามา เพื่อให้เกิดความช่วยเหลือแก่พวกเขา เราเรียกคนกลุ่มนี้ว่า กลุ่มเปราะบาง
ความจริงที่ว่าชีวิตของมนุษย์ทุกคนนั้นไม่เคยเหมือนกัน แม้จะมีบางสิ่งบางอย่างในขั้นตอนพื้นฐานที่คล้ายกัน เช่น การเกิด การเติบโต การเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต หรือการเรียนรู้จากประสบการณ์ ในรายละเอียดเหล่านั้นมันจะมีความแตกต่างกันออกไปมาก แต่ในความแตกต่างเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรามี แต่เกิดจากสิ่งที่เราประสบพบเจอ หรือวิธีการที่เรารับมือต่อเหตุการณ์เหล่านั้นค่ะ
ล่าสุดเราได้ลงพื้นที่ไปยังเกาะยาวกันมา เกาะยาวเป็นเกาะเล็กๆ ภายในจังหวัดสตูล อยู่ใกล้กับเกาะปูยู และอยู่ตรงกลางระหว่างเกาะลังกาวีและเกาะเปอร์ลิส เรามีโอกาสที่ได้สัมผัสความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ได้พูดคุยกับคนในชุมชน และได้ทราบถึงปัญหาที่ชาวบ้านประสบพบเจอกันอยู่
จริงๆปัญหาคือการที่ชาวบ้านเขาขาดแคลนน้ำค่ะ ชาวบ้านมีที่กักเก็บน้ำนะคะ แต่ว่าน้ำที่กักเก็บไว้มันไม่เพียงพอสำหรับการใช้งาน ซึ่งมันไม่เพียงพอจนกระทั่งว่าบางครั้งไม่มีน้ำกินด้วยซ้ำค่ะ ถ้าพูดถึงปัญหาในเรื่องของน้ำ เป็นไงบ้างคะ
เรื่องน้ำวันนี้2 วันชาวบ้านโทรมาพอดีว่า น้ำไม่พอ
น้ำไม่พอใช้เลยค่ะ
บางบ้านนั้นเขามีจับเฉพาะโอ่ง2 ใบกับถังนั้นถังไฟเบอร์นั้น คือเขาอยู่ลูกหลานเยอะไม่พอ
ช่วงนี้เข้าฤดูมรสุมลมตะวันออก น้ำบ่อจะแห้ง ถ้าเป็นไปได้ขอน้ำประปาจากข้างบนให้มาถึงเกาะ
หนูคิดว่าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยการสร้างบ่อน้ำตื้นให้กับชาวบ้าน เพื่อเป็นการเพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำให้กับพวกเขา และอีกอย่างหนึ่งก็คือการติดตั้งเครื่องกรองน้ำค่ะ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านมีน้ำที่สะอาดสำหรับใช้ในการอุปโภคและบริโภค
ชาวบ้านบนเกาะยาวต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ในการทำมาหากิน รายได้ที่ไม่มั่นคง และความยากจนบนเกาะนะครับ
ผู้ใหญ่คิดว่ามีอะไรบ้างคะที่รู้สึกว่าชุมชนเราไม่ได้รับการพัฒนาจากรัฐอย่างเต็มที่มากพอ
แบบว่าการ ประมงในเรื่องการทำงานของชาวบ้านนะ คือบางทีนี้ เขานั้นมีเรืออยู่แล้วแต่ว่า เครื่องมือประมงอะไรนั้นคือเขาทำงานจบว่าจะไปซื้อเครื่องมือนั่นก็ ไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องมือของวันนี้มันแพง ถึงของในตะกอนธรรมชาติอันนี้คือ พอได้นิดหน่อยราคาก็จะสูงเหมือนกรีดยางเลยเพราะ ช่วงหน้า ยางไม่ออกก็จะขึ้นราคาทำอะไรได้แล้วยางก็ไม่ออก เวลา ออก ราคาก็จะตกเหมือนนี่ถ้าได้ของเยอะหน่อยราคาก็จะตกทันที พอเวลานิดหน่อยก็ราคาดีแต่ว่าของนิดหน่อย
ที่ผู้ใหญ่บ้านพูดว่าถ้าเกิดว่าเราได้กุ้งมาเยอะ ราคากุ้งก็จะต่ำลง แต่ถ้าเกิดว่าเราได้กุ้งมาน้อย ราคาของกุ้งก็จะสูงขึ้น มันเลยส่งผลกระทบต่อรายได้ของชาวบ้านบนเกาะที่ประกอบอาชีพประมงค่ะ
ผมคิดว่าการสร้างกลไกการตลาดที่มั่นคงนั้นเป็นทางออกที่ดีสำหรับปัญหานี้ครับ โดยการจัดตั้งระบบราคากลางกำหนดราคาขั้นต่ำสำหรับสินค้าการประมง เพื่อที่จะให้ชาวบ้านมั่นใจว่าราคาการขายสินค้านั้นจะไม่ต่ำกว่ามาตรฐานครับ
ทุกวันนี้อะไรๆก็แพงขึ้นค่ะ แน่นอนว่าเครื่องมือประมงเองก็ราคาสูงขึ้นเช่นกัน ชาวบ้านก็จำเป็นต้องใช้ เพราะว่ามันคือเครื่องมือทำมาหากินของพวกเขา ลอบปู อวน แห หรือว่าเครื่องมืออื่นๆ ที่ชาวบ้านมีอยู่พอใช้ไปเรื่อยๆ มันก็จะหมดสภาพ ถ้าหากว่าไม่มีอุปกรณ์สำหรับทำมาหากิน แน่นอนว่าชาวบ้านเองก็จะไม่มีเงินเลี้ยงชีพตัวเองนั่นเองค่ะ
ปัญหาที่เยาวชนในหมู่บ้านต้องเผชิญคือปัญหาการศึกษา เรามักได้ยินประโยคที่ว่าเด็กคืออนาคตของชาติ
ต่อไปในเรื่องของปัญหาการศึกษา
โรงเรียนก็กระตุ้นผอ.เหมือนกันให้ไปหาของที่ว่ามีทุนช่วยเด็กๆเพราะว่าดูแลสภาพมาก่อนนี้ เพิ่ง 2-3 ปีนี้นี่ คือเด็กเรียนแค่ม.3 เยอะ พ่อแม่ไม่มีทุนแล้วจะส่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดฮาฟิดเอวาเขาครับ
มาเรียนที่นี่สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกใช่ไหม
น้องอยากเป็นอะไรในอนาคต
เป็นหมอ
อยากให้โรงเรียนนี้ยังไง
มีชั้นมัธยม
อนาคตน้องจะอยากเรียนต่อ จนจบปริญญาตรีไหมครับ
มีครับ
ทำไมถึงไม่อยากเรียน
ไม่มีเงินครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรณี ละเหมนะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล 2 แล้วก็อนุบาล 3 ที่โรงเรียนบ้านเกาะยาวค่ะ จาก ที่สอนมาที่นี่นะคะก็ ที่อยากให้เด็กๆได้รับการพัฒนาก็คือ หนึ่งก็คือเรื่อง อุปกรณ์เครื่องใช้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นพวกแบบ ที่ยังไม่เพียงพอต่อเด็กก็คือพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เรายังแบบขาดแคลนแบบมีค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีจำนวนครบทุก คนค่ะ แล้วก็ เรื่องที่อยากจะพัฒนาก็คือภาษาด้านการพูดหรือว่าการเขียนของเด็กค่ะ เพราะเด็กในชุมชนพื้นที่เกาะจะใช้เป็นภาษาถิ่น เป็นภาษามาลายูเป็นภาษาหลัก แล้วก็จะในเรื่องการเขียนหรือการอ่านที่เป็นภาษาไทยก็คือยังค่อนข้างอ่อนอยู่ค่ะ
การศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยสร้างอนาคตที่ดีให้กับเด็กและสังคม การให้เด็กทุกคนมีโอกาสการเข้าถึงการศึกษา ไม่เพียงแต่จะช่วยพัฒนาตนเอง แต่ยังช่วยสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชุมชนและประเทศชาติอีกด้วยค่ะ
การแก้ปัญหาของกลุ่มเปราะบางทางด้านสังคมต้องอาศัยความเข้าใจในสภาพปัญหาและความต้องการเฉพาะของแต่ละกลุ่ม รวมถึงการสร้างระบบสนับสนุนที่ครอบคลุมและยั่งยืน
การที่เราแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ หนูมองว่าเราจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบางได้ทำให้พวกเขามีโอกาสได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพวกเขาก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ